สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มควันหลงหลังศึกฟุตบอลคิงคัพนัดชิงที่ 3 นะครับที่ทีมชาติไทยของเราเจอกับทีมชาติตรินิแดดแอนด์โตเบโกอย่างที่ทราบเกมนี้สำคัญสำหรับทัพช้างศึกอย่างมากเพราะมีคะแนน FIFA Ranking เป็นเดิมพันนะครับเพราะว่าตรินิแดดเนี่ยเป็นทีมที่มี FIFA Ranking สูงกว่าทีมชาติไทยถ้าเกิดทีมชาติไทยชนะได้จะได้คะแนนค่อนข้างเยอะนะครับบวกกับเป็นการเรียกศรัทธาแฟนบอลหลังจากแฟนบอลค่อนข้างเซ็งหลังจากที่แพ้จุดโทษมาเลเซียนะครับเกมนี้ก็อยากเห็นทีมชาติไทยกลับมาเอาชนะให้ได้อีกครั้ง บรรยากาศก่อนเกมจะเริ่มขึ้นต้องบอกว่าโอ้โหก็ยังคงคึกคักนะครับถึงแม้ว่าแฟนบอลชาวไทยจะผิดหวังกับผลการแข่งขันในเกมเมื่อก่อนแต่พอเข้าสู่นัดใหม่เนี่ยนักเตะทุกคนแล้วก็แฟนบอลก็ยังคง support อยู่เสมอนะครับก็มีคนมาจับจองต่อคิวซื้อตั๋วเข้าชมเกมนี้สนามสมโภชเชียงใหม่700 ปีซึ่งในเกมนี้มีแฟนบอลเข้ามาชมกัน 12,000 คนถือว่าเป็นภาพที่โอเคนะครับขณะที่ 11 ตัวจริงที่มาโน่โพกิ้งจัดทัพออกมาก็ถือว่าน่าสนใจในหลายๆตำแหน่งนะครับตำแหน่งประตูเป็นกิติพงษ์ภูแถวเชือกแบ็กซ้ายฉัตรมงคลแบ็กขวาเป็นสุพนันท์คู่เซนเตอร์เป็นกฤษดากับเฉลิมศักดิ์อาขีนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางเป็นพี่อุ้มธีราทรเป็นกัปตันทีมด้วยแล้วก็มีพิธิวัฒน์แนวรุกสุภโชคฝั่งซ้ายชัยณรงค์ฝั่งขวาจักรพันธ์มิดฟิลด์ตัวรุกหน้าเป้าเป็นในส่วนของสุพนัทเหมือนตานะครับซึ่งเกมครึ่งแรกต้องบอกเป็นเกมที่ทีมชาติไทยเล่นดีมากๆเล่นดีกว่าเกมเจอกับมาเลเซียเยอะเลยนะครับทั้งการต่อบอลการบิวอัพการหาชิ่ง 1-2 จังหวะการจ่ายมีจังหวะการเล่นร่วมกันเยอะกว่าเกมเจอกับมาเลเซียเยอะจริงๆเป็นฟอร์มที่น่าประทับใจนะครับโดยเฉพาะการเล่นกันในแดนบนที่มีจักรพันธ์แก้วพรหม มีในส่วนของสุภโชคชาญณรงค์แล้วก็สุพนัททุกคนต่างวิ่งสู้วิ่งไล่ แล้วก็มีการออกบอลที่ดีคุมกลางที่ดีของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันถือว่าเกมครึ่งแรกเล่นดีมากนะครับจังหวะการจ่ายบอลต่างๆดูดีมากๆจริงๆแต่ก็มีปัญหาคือการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายที่อาจจะยังต้องใช้เวลาปรับแต่สิ่งที่ผมเห็นได้ในเกมนี้คือเราได้เห็นนักเตะสายเลือดใหม่ทีมชาติไทยลงเล่นแล้วปรากฏว่าเฮ้ยพวกเขาเล่นได้พวกเขามีของพร้อมปล่อยโดยเฉพาะชัยณรงค์พรหมศรีแก้วนะครับประตูที่ขึ้นนำเนี่ยต้องยอมแล้วว่าสุพนัทเหมือนตามีส่วนเหมือนกันวิ่งไปบีบไล่เพสใส่ ประตูตรินิแดดออกบอลพลาดและชัยณรงค์ก็ยิงด้วยซ้ายเข้าไปซึ่งถือว่า ผลจากการที่วิ่งกันเยอะก็ช่วยทีมชาติไทยออกนำ 1-0 หลังจากนั้นทีมชาติไทยก็ครองบอลได้หมดนะครับแต่ก็มีจังหวะที่โดนตรินิแดดเนี่ยโต้กลับมาจากริมเส้นฝั่งซ้ายนะก็เจอหม่งเข้าไปแต่โชคดีที่กิติพงษ์ภูแถวเชือกก็เซฟไว้ได้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ครองบอลได้หมดครึ่งแรกเป็นเกมที่ทีมชาติไทยเล่นดีพี่อุ้มครองบอลตรงกลางสนามได้เนียนมากแล้วก็มีพิธิวัฒน์คอยตัดเกม จักรพันธ์แก้วพรหมคอยเล่นกับบรรดาน้องๆสุภโชคชาญณรงค์วิ่งแล้วก็จี๊ดมากสุพนัทก็วิ่งโอเคครึ่งแรกส่วนครึ่งหลังกลับมาเนี่ยผมมองว่าอาจจะเรียกได้ว่าเล่นเน้นเกมรับมากไปหน่อยนะแล้วก็แลที่จะแบบ เฉื่อยลงไปก็โดนประตูตีเสมอจากลูกเนี้ยมงไปโดนฉลับกฤษดาเข้าไปนะครับหลังจากนั้นมาโน่ โพลกิ้งก็มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นค่อนข้างเยอะก่อนที่จะได้ประตูที่ต้องบอกว่าโอ้โหลูกนี้สุภโชคสารชาติทำสวยมากปั่นโค้งๆเข้าไปนะครับซึ่งเกมวันนี้เนี่ยถ้าถามว่าจุดเด่นของทีมชาติไทยผมมองว่าเป็นความ passion ความกระหายของนักเตะสายเลือดใหม่ที่อยากจะโชว์ของนะครับวันนี้พูดถึงฟอร์มการเล่นของนักเตะที่ผมชื่นชอบเลยนะ ผมชื่นชอบเอาชัดๆเนี่ย4คนด้วยกัน4คนเนี่ยคนแรกที่ผมชอบนะผมชอบทางฝั่งของชาญณรงค์พรหมศรีแก้ว ปีกซ้ายปีกขวาเทเท้าซ้ายเนี่ย ชาญณรงค์ผมว่าเขากล้าเล่นดีนะยิงประตูแรกได้ด้วยแล้วก็ได้ assist จากลูกที่เปิดให้สุภโชคยิงผมว่าชาญณรงค์เพิ่มมิติใหม่ให้กับทีมชาติไทยได้เป็นปีกซ้ายตัดในหาพื้นที่กล้าเล่นวิ่งช่วยเยอะอีกหนึ่งคนที่ผมชอบเลยคือพี่อุ้มธีราทรเนี่ย นี่คือเรียกได้ว่านักเตะที่ต้องบอกว่าเล่นกลางก็ดีแบ็กซ้ายก็แน่น มาเล่นกลางวันนี้ พี่อุ้มคุมเกมได้อยู่หมดอะแล้วดูบอลออกจากเท้าของพี่อุ้มธีราทรแม่นยำให้ง่ายจ่ายบอลดีแกะเพชรไม่มีโลกนี่แหละคือมาตรฐานของพี่อุ้มที่เราเห็นเขาอยู่แล้วซึ่งช่วงหลังเขาเล่นเป็นกองกลางให้กับบุรีรัมย์เขาก็เล่นแบบนี้ซึ่งก็เล่นดีมากวันนี้พี่อุ้มเล่นเนียนมากกลางครับจ่ายซ้ายทีขวาทีคือเตียแดดจะมาไล่ใส่พี่อุ้มยังไงก็ไม่ทันเพราะพี่อุ้มออกบอลดีคือสบายเลยพอพี่อุ้มมาเล่นกลางเนี่ยโอ้โห ผมดูแล้วคือแบบเก็บได้หมดจริงๆนะ แล้วก็น้องเช็คสุภโชคสารชาติก็ผมก็ชอบนะเกมเนี้ยได้เห็นจังหวะเก่าๆที่เขาอยู่กับบุรีรัมย์เริ่มได้กลับมาโชว์แล้วนะครับสปินลากเลยแล้วก็จังหวะประตูที่เขายิงได้สวยงามมากปั่นโค้งๆเสียงหน้าห่างต้องมาเป็นลูกที่ยิงสวยจริงๆโอ้โหสวยมากอันนี้ชื่นชมผมว่าสุภโชคน่าจะได้ความมั่นใจจากเกมนี้ไปเยอะมากๆเลยจากได้เล่นเต็มที่ได้โชว์ของยิงประตูได้ลืมความผิดหวังในเกมที่แล้วและกลับมายิงได้ในเกมนี้ผมว่าสุภโชคกลับไปในเจลีกกับซัปโปโรเนี่ยจะมั่นใจมากขึ้นแล้วก็สุพนัทเหมือนตาขยันทุ่มเทเพชรแดนบนให้ แล้วก็วิ่งไล่ให้ผมว่าสุพนัทก็โอเคก็เหมาะแล้วที่จะยืนกองหน้าจักรพันธ์แก้วพรหมก็โอเคนะผมว่าจักรพันธ์แก้วพรหมเซนส์ฟุตบอลเขายังได้คาร์ดยังเหลือๆเลยนะครับออกบอลซ้ายทีขวาทียังคงเนียนนะก็ถือว่าโดยรวมแล้วอ่ะแดนบนทำผลงานได้ดีขณะที่แนวรับอาจจะยังมีสิ่งที่ต้องปรับทั้งเกมริมเส้นซ้ายขวาแต่ฉัตรมงคลผมให้สอบผ่านนะผมว่าเขานิ่งดีฉัตรมงคลส่วนสุพนันท์น่ะเขามีพละกำลังแต่การเล่นกับเพื่อนร่วมทีมหรือจังหวะต่างๆอาจจะยังต้องปรับ คู่เซนเตอร์เฉลิมศักดิ์ก็ลูกอากาศดีกฤษดากาแมนออกบอลดีแต่ปัญหาคือกฤษดาเวลาเล่นเซนเตอร์กับการรับมือลูกกลางอากาศมันก็ต้องแลก กันกับการที่เขาออกบอลได้นะครับประตูกิติพงศ์ก็มีลูกเซฟยากๆเป็นเกมที่ดีแล้วก็ครึ่งหลังก็เห็นพิชาทิติพันธ์พ่วงจันทร์ปฐมพลลงมา ผมว่าเกมนี้เนี่ยมาโน่ โพลกิ้งได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับ และบวกกับสไตล์การเล่นของตรินิแดดแอนด์โตเบโกเนี่ยเข้าทางทีมชาติไทยแบบเต็มๆเลยเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสายบู๊วิ่งมา press ใส่ปล่อยให้ทีมชาติไทยครองบอลซึ่งอันนี้ถนัดทีมชาติไทยเราครองบอลจ่ายบอลหาพื้นที่สุดท้ายก็สามารถที่จะเอาชนะได้ผมว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งของทีมชาติไทยและกันแต่ยังมีหลายสิ่งที่ต้องปรับคือการเล่นในพื้นที่สุดท้ายที่ผมมองว่าอาจจะต้องเฉียบคมมากกว่านี้นะครับเพราะว่าเรามีหลายจังหวะที่หลุดไปแต่ยังไม่ค่อยเฉียบคมเท่าไหร่ก็ต้องไปแก้กันในจุดนี้แต่โดยรวมแล้วการที่ทีมชาติไทยชนะเกมนี้ก็ทำให้ FIFA Ranking ขยับด้วยรวมไปถึงได้เห็นนักเตะสายเลือดใหม่ที่ผมมองว่าไปได้ชาญณรงค์ สุพนัทแล้วก็มีในส่วนของสุภโชคที่ผมมองว่าพวกเขาเนี่ยจะเป็นความหวังใหม่ของวงการฟุตบอลไทยก็โดยรวมแล้วชนะก็โอเคครับมีความสุขกันไปกลับมามุ่งมั่นแก้ไขและพัฒนากันต่อไปเพื่อนๆคิดเห็นยังไงในคลิปนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับยังมีหลายสิ่งที่ต้องปรับแต่ผมมองว่าการชนะเกมนี้น่าจะทำให้นักเตะทีมชาติไทยตัวมาโน่เองมีความมั่นใจมากขึ้นวันนี้ชื่นชมแฟนบอลมากนะครับถึงแม้ว่าผลงานทีมชาติไทยช่วงหลังจะไม่ดีแต่ก็เข้าไป support 12,000 กว่าคนแล้วก็ ฝนตกยังไงเขาก็เชียร์สุดใจผมชอบมากเอาใจไปเลยแล้วผมก็คิดว่าเกมนี้เนี่ยได้เห็นเลยว่า ทุกคนยังศรัทธาในฟุตบอลไทยยังเชียร์ฟุตบอลไทยนะฝนตกไม่หนีไปไหนแล้วก็เห็นได้ชัดว่า FIFA Day เมื่อไหร่นะถ้าคุณมีโปรแกรมให้ทีมชาติไทยลงแข่งเนี่ยกระแสดีผู้ชมตอบรับดีถ้าเรามีผลงานดีอีกเนี่ยมันก็ทำให้กระแสฟุตบอลไทยกลับมาดีได้อีกครั้งยาวๆเลยนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยในคลิปนี้คิดว่าทีมชาติไทยยังต้องปรับในจุดไหนบ้างส่วนตัวผมปรับในเรื่องเกมรับเรื่องรับมือลูกกลางอากาศความชัวร์ในแดนพื้นที่สุดท้ายแล้วก็เรื่องของจังหวะแรงเบียดหรือพละกำลังต่างๆแต่ก็ดูกันต่อไปนะครับคลิปนี้ไปก่อนในคลิปหน้าสวัสดีครับ